เคลูก ลูกจ๋า ลูกรู้ไหม
ฮะ
ว่าแม่อะ แม่ตัวนี้จะมาเป็นแม่นะทุกคนใช่ไหม
ใช่ฮะ
เย้ เพื่ออรรถรส
ผมจะลองใส่ถุงนะ
พอละ เข้าไปเลย เย่ ตาวิ่งมา
ผมใส่ไม่ได้ผมโตแล้ว
เย่ ปุ๊ดตุ๊ดตุ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ้ยดูดิ
อันนี้ของเด็กตอนของอันนี้ของเด็กของตอน
เฮ้ยนี่อะไรอะลูกเอาไปดิลูก
อันนี้ที่เก็บแว่นตาฮะ
เงียบ
One, two, three, go!
ลืมกด
อ๋อนี่จุดนมฮะ
โออีอา โออีอา
อันนี้ไอติมเด็กฮะอันนี้ไอติมเด็ก
ไอ อ ไออให้น้องกินเสียจ้ะลูก
ไอติมที่ทะเลฮะ
เงา ไออีซีเงา อออ
มีร่มด้วย
อูอาอูอาอูอาอา อา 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 อี ย
โอ้ทำไม
อ ไออา โซโอ อาอีซี
ไอติม
อา อีอา ไออา
ไอติม
อา อาอีซี
ไอติม
อา
ของแม่
หมด easy นั่นเอง ก็ว่าเล่นหมดยากไม่ได้ เดี๋ยวทายหาหมด ติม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  ติม
One, two, three, go!
ไม่ ไม่นะ ไม่เริ่มใหม่ให้กูด้วยกูต้องมาเริ่มเอง มาเล่นตอนนี้เนี่ย สุดยอด ต้องมาเริ่มเล่นใหม่
อันนี้ที่ปิดจมูกแค่คอยนอนกลนฮะ
หรอ
ใช่ฮะเขาแต่งมาด้วย
จ้าจ้า
One, two, three, go!
เอาไม่ใช่นี่ นี่คือโป
O
ก็มีหูฟังก่อน
E O E O E O O E R O E O O E R I O I O So R E S R O O R U R U R
น้องใส่โปแล้ว
O R E S R I O I O R E S R พลาดพลาดไม่มีพลาดเย่
ตัวสีน้องเปลี่ยนร่าง
อะไรก็เย่
ฮะเปลี่ยนร่างด้วยฮะแม่
อะไรก็โย ว้าวน่ารัก คุณน่ารักเลย7 โมงเช้าพระนางยังไม่ตื่นนางไม่ตื่นนางอยู่กับ
One, two, three, go.
ฮะ
เก่งไหม เหนียว เก่งไหมคะต้องแบบเหนียวด้วย
เย่
ส่งยังไปเติม
จะ ปีปอปีปีปอปีโอโอเกโกเกโกปีปะปีปีปะปีโอเกโกโอ้ย ปีปอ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 ปีโอโก ปีปอปีปอปีปอ